หนึ่งเรื่องเล่าหนึ่งความมั่งคั่งสำหรับวันนี้นะครับ เราก็มารับชม Unlock ETF นะครับ ซึ่งตัวเนี้ย มันจะเป็น keyword และเป็นหัวใจสำคัญ ที่เราจะสามารถ ลงทุน ได้อย่างถูกต้องถูกตำแหน่งมากยิ่งขึ้น อาจจะไม่ได้ถูกทั้งหมด นะครับ แต่ เป็นตัวที่ช่วยทำให้เราเข้าใจภาพรวมว่า ตอนเนี้ย ถ้าเราจะถือเหรียญต้นน้ำถ้าเราจะถือพวกสาย ETF เนี่ย หรือว่ากระแสอะไรที่จะไปในอนาคต เราจะต้องถือแบบไหน นะครับ เพราะตอนนี้กฎระเบียบมันออกมาแน่นอน ในอนาคต นะครับ แล้วกฎระเบียบต่างๆ ก็จะออกมา support คริปโตมากขึ้น แต่การ support คริปโต ไม่ใช่ทุกค่าย ไม่ใช่ทุกเหรียญ แต่เป็นเหรียญเป็นค่าย ที่ ได้รับการ approve นะครับ ได้รับการรับรองเท่านั้น นะครับ อย่างจีนเขาก็จะมีของเขา อเมริกาจะมีของเขา แต่ตอนนี้เรามาโฟกัสที่อเมริกาก่อน นะครับ เพราะว่ามันเป็นแหล่งบ่อเงินบ่อทองในกระทิงรอบนี้นะครับ ปี 2025 ซึ่งมันมีเหรียญไหนออกมาบ้างนะครับ แล้วมันจะเป็นยังไงบ้าง เรามาดูภาพรวมด้วยกัน นะครับ อย่างแรก เหรียญของฝั่งอเมริกาเนี่ย นะครับ เขาจะมีการรับรองเรื่องของ ETF ซึ่ง ETF เรารู้แหละว่าเป็นกองทุน นะครับ แต่มันมีปัจจัยแฝงเข้ามานะครับ มากกว่าสถานการณ์ที่รายใหญ่จะเข้ามาเก็บคือ ETF หมายถึงรายใหญ่เนี่ยเข้ามาเก็บเหรียญน่ะได้แบบถูกต้องตามกฎหมาย เก็บเป็น coin เลย เก็บเป็นโทเค็นนะครับ อันนี้ผมจะพูดถึงประเด็นนี้ ฉะนั้นรายใหญ่เนี่ยจะเข้ามาเก็บ ตัวของโทเค็น ตัวของ coin โดยใช้ ETF นะครับ ฉะนั้น ETF แนวนี้เขาก็มี Bitcoin ETH แล้วก็มี Solana ที่กำลังเสนอชื่อไป ซึ่ง Solana ผมคิดว่าประมาณต้นปี หน้านะครับ ปี 2025 ETH ผ่านไปแล้วตอนเดือนกรกฎาคม นะครับ แล้วก็ Bitcoin ตอน เดือนมกราคมนะครับ ฉะนั้นตอนนี้มี 3 เหรียญ แล้วมีเหรียญไหนที่จะ มี ETF อยู่บ้างที่จะมีข่าว หนึ่งในนั้นคือ XRP WETH นะครับ ADA 3 ตัว มีชิบะ มี Dogecoin ด้วย แต่ว่าชิบะกับ Dogecoin ผมว่าไม่เป็น Official เท่าไหร่นะครับ เพราะว่า หนึ่งคือมันเป็นมีมนะครับ มันมีเหรียญเยอะ ดังนั้น การที่จะเข้าไปเก็บเนี่ย มันต้องดูปัจจัยอะไรหลายๆอย่างนะครับ รอความแน่นอนของปีหน้าก่อน นะครับถ้าเกิดจะไปพวกฝั่งของเหรียญมีมแต่เราเห็นแล้วนะครับว่าเหรียญใหญ่ๆเนี่ยจะได้รับอิทธิพลตรงนี้ด้วย นะครับไม่ว่าจะ ETH Solana ตอนนี้แล้วก็ Bitcoin ซึ่งตรงนี้ มันเป็นเขาเรียกว่า keyword อันหนึ่ง นะครับที่เราจะเข้าใจว่า อีกหน่อยเนี่ย ทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะมีกฎระเบียบออกมามากมาย วางเอาไว้ แล้วก็ approve เรื่องของสินทรัพย์ นะครับแต่ปัญหาคือว่ามันจะมีสินทรัพย์ แค่ฝั่งของเขาฝั่งเดียวเท่านั้น นะครับมันจะไม่มีฝั่งอื่น นะครับหมายความว่าอเมริกาเขา รับอย่างเงี้ย นะครับ แปลว่าทาง ประเทศอื่นๆหรือที่อื่นๆอาจจะไม่ได้รับอ่ะผมยกตัวอย่างอย่างง่ายๆนะครับ Toncoin ของฝั่งรัสเซียหรือรัสเซีย นะครับ Toncoin เนี่ย เป็นไปได้มากที่สุดคือฝั่งของรัสเซียดูจากโปรเจกต์ของ Telegram นะครับดังนั้นตัวของ Toncoin เนี่ยก็จะไปฝั่งของรัสเซีย อเมริกาจะไม่ได้หนุนอะไรเต็มที่นะครับเข้ากระดาน Binance ได้แต่ Coinbase นี่ยากหน่อย นะครับ นะครับแล้วก็มี Neo อันเนี้ยของจีนแน่นอน นะครับ เนาะแล้วก็มีเหรียญอื่นๆอีกอย่างเช่น Tron นะครับเครือข่าย Tron หรือ TRX อันนี้ฝั่งของคุณจัสตินซันน่าจะไปฝั่งของจีนนะครับ เนาะก็น่าจะไปแอปพูฟเรื่องของ ETF ทางนู้น นะครับ จากนั้นทางอเมริกาก็จะมี น่าจะมีไอ้พวก MakerDAO นะครับอาจจะเป็นตัวย่อย .ADA นะครับ XRP อาจจะมี Dog หรือมีชิบะอะไรก็ว่าแล้วแต่นะครับอันไหนเป็นฝั่งไหนก็ลองดูแล้วกันแต่เรามาดูฝั่งอเมริกาก่อน ดังนั้นในกระทิงปีหน้าเนี่ยถ้าเกิดเราจะถือเราต้องถือฝั่งของอเมริกานะครับอเมริกาจะเข้าสู่สภาวะ recession แน่นอน นะครับไม่รู้ว่า จะเร็วหรือจะช้า ฝั่งที่เป็นนักวิเคราะห์เนี่ยเขาบอกว่าอย่างช้าที่สุดต้นปีหน้า นะครับจะเข้าสู่ recession ก็จะหมายความว่าดอลลาร์เนี่ย มันจะเกิดปัญหาเกิดขึ้นนะครับพันธบัตรรัฐบาลอาจจะขายไม่ได้ นะครับเขาจึงต้องตัดสินใจในการลดอัตราดอกเบี้ยชั่วคราวนะครับหรือการลดอัตราดอกเบี้ยในเชิงเทคนิค ส่วนตัวนะครับ ถ้าเป็นมุมมองในผมมองตอนเดือนกันยายนเนี่ยเรื่องของการลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ย ผมก็ไม่คิดว่าจะมีการลดนะประมาณสัก 70% นะครับผมคิดว่าไม่ลดนะครับเพราะอะไรนะครับเพราะการลดเนี่ย มันจะส่งผลกระทบเรื่องของ recession อันนี้หนึ่งจากที่ผม อ่านข้อมูลหรือฟังข้อมูลมาจาก ช่องใหญ่หลักๆ นะครับสองคือค่าเงิน นะครับดังนั้นอเมริกาจะยื้อจนกว่าจะวินาทีสุดท้ายคือ ต้องจำใจต้องลดทางเทคนิคนะครับมันจะไปคาบเกี่ยวเรื่องของพันธบัตรรัฐบาลถ้าพันธบัตรรัฐบาลกู้ไม่ได้ หุ้นฝั่งของสหรัฐจะมีปัญหาทันที ฉะนั้นมันจะมีปัญหากับ ฝั่งของแอลคอยด้วยผมเชื่ออย่างนั้นนะครับฉะนั้น มันจะเกิดปัญหา หุ้นร่วงมาแน่นอนนะครับสิ่งที่อเมริกาต้องทำได้คือการขายพันธบัตรระยะยาว เพิ่มดอกเข้าไปดอกเบี้ยนะครับให้เปอร์เซ็นต์ที่สูงขึ้นในพันธบัตรระยะยาวอันเนี้ย อาจจะเป็นวิธีหนึ่งในการแก้ไขเชิงเทคนิคนะครับ แต่มันผมพูดมานอกประเด็นไปแล้วนะครับเรามาเข้าถึงประเด็นเรื่องของ ETF มันปลดล็อกยังไงนะครับ เราจะเข้าใจนะคะว่าเหรียญไหนอยู่ภายใต้ ETF เหรียญนั้นจะโตวันโตขึ้น นะครับอาจจะเป็นจังหวะไม่ใช่ทุกจังหวะ นะครับจะมี Bitcoin จะมี Ethereum จะมี Solana จะมี XRP จะเติบโตแน่นอน นะครับฉะนั้นการเติบโตเนี่ย จะทำให้รายใหญ่เข้าไปเก็บ เมื่อรายใหญ่เข้าไปเก็บเหรียญนั้นก็จะโตนะครับฉะนั้น ถ้าคุณจะ เก็บเหรียญพวกเหรียญต้นน้ำ ผมแนะนำว่า คุณต้องรู้ที่มาที่ไปก่อน อย่าเล่นโนเนมนะครับคือ พยายามที่จะถือเหรียญหรือ ซื้อเหรียญต้นน้ำในฝั่ง ของ Validator นะครับหรือกลุ่ม ผู้พัฒนาหรือเจ้าของโปรเจกต์เดียวกันสมมุติอย่าง Ethereum นะครับคุณก็ไปดูมาว่า Vitalik Buterin เนี่ยเกี่ยวข้องกับเหรียญไหนบ้าง นะครับเหรียญไหนที่มีผลประโยชน์ทางธุรกิจของ Ethereum บ้าง อันนั้นอาจจะเป็นสาย Ethereum โดยตรงอย่าง BNB นะครับ BNB อาจจะไม่ได้ ETF ทางฝั่งของอเมริกานะอาจจะได้ฝั่งของจีนนะครับหรืออาจจะเป็นข้อยกเว้นก็มีบางเหรียญเหมือนกัน คุณก็ไปดูว่าเหรียญภายใต้ ตัวของ Binance เนี่ยมีอะไรบ้างเหรียญภายใต้ของ ตัวของ Solana อันไหนอยู่ในทีม หรือ Validator ของ Yakovenko มั่ง นะครับหรือว่าคุณแซมแบงค์แมนไฟแหละหรือ FTX ก็สามารถที่จะดูได้นะครับต้องเป็นสายตรงเท่านั้นย้ำคือตรงนี้นะครับถ้าเกิดคุณเก็บ ตรงเนี้ย มีสิทธิ์พอร์ตที่จะโตแน่นอน นะครับ อันนี้เป็นการ unlock เรื่องของ ETF คือ มันเป็นการคัดเหรียญ นะครับ ว่าเหรียญไหนจะสามารถอยู่ในพื้นที่นี้ได้ ถ้าเกิดคุณเข้าใจพื้นที่ทางภูมิศาสตร์ คุณจะศึกษาว่าเม็ดเงินตอนนี้มันไปทางไหน คุณก็จะไปสะสมเหรียญนั้นๆนะครับ ในพื้นที่อย่างถ้าเกิดกระแสของฮ่องกงมา คุณก็ดู ETF ของฮ่องกงละกันนะครับ ว่าฮ่องกงเขาจะทำ ETF อันไหน นะครับ หรืออาจจะมีเรื่องของกองทุน ก็ไปดูมานะครับ แต่ ETF ของฝั่งอเมริกาเขาจะเป็นอย่างนี้แน่นอนนะครับ ก็คือเขาจะคัดเหรียญที่เป็นของเขา เข้าไปซื้อขายให้กับคนในพื้นที่ของเขาเท่านั้น นะครับดังนั้นการถือเหรียญต้นน้ำตอนนี้คุณก็ต้องระวัง นะครับ อันไหนที่วาฬไม่ใหญ่จริงไม่เจ๋งจริง ให้เล่นสั้นซะ นะครับ ผมย้ำประมาณนี้คือ เล่นสั้นเถอะ นะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าภาวะเศรษฐกิจเป็นยังไง อันนี้หนึ่งประเด็น นะครับ แต่อันไหนที่คุณรู้ว่าที่มาที่ไป แน่นอน อย่าง XRP ก็มี XAH นะครับ XRPH อย่างเงี้ย คุณเข้าไปถืออย่างระยะยาวได้เลย เนี้ยไม่เกี่ยวนะครับ อาจจะมี หลายตัวเลยนะ ผมก็แนะนำประมาณนี้นะครับว่า ลองพิจารณาดู นะครับ อันนี้คือการคีย์หรือการคลายล็อกของ ETF นะครับ เราก็พยายามที่จะแอปพูเพื่อ ทำให้คนเข้าไปเก็บเนี่ย สามารถเข้าไปเก็บเหรียญ ต่างๆได้ที่อยู่ในเครือของเขานะครับ ฉะนั้น มันก็จะมีอยู่ไม่กี่เครือ แต่อาจจะมีหลายๆเหรียญที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ยังมีโปรเจกต์พวกอาวะอีกนะครับ ซึ่งมันจะแยกย่อยไป ในเรื่องของ ETF นั่นแหละ นะครับ ว่าตัวเนี้ยจะอยู่ในเชนอะไรเป็นยังไงนะครับ ก็แจ้งเอาไว้ประมาณนี้นะ ก็ลองดูแล้วกันนะครับว่าเหรียญไหนที่มาจากไหนมาเป็นของใคร นะครับ ให้ดูตัวจาก ที่จดทะเบียนใน ETF หลักเจ้าของเป็นใคร นะครับ เหรียญนี้ก็น่าจะมีความเกี่ยวข้องกัน อันนี้ก็เป็นการ safe zone อย่างหนึ่งนะครับ ไม่ได้ 100% เสมอไปบางที่เหรียญมันพังก็มี นะครับ ก็ต้องพิจารณาไปกันทีละประเด็นละกันนะครับ ฉะนั้นข้อมูลโดยทั่วไปเนี่ยของผมก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกันนะ เราก็ ฝากสำหรับหลักสูตรเหรียญต้นน้ำนะครับ ท่านใดสนใจ ในการ เรียนเหรียญต้นน้ำเรียนก่อนรวยก่อนนะครับ มีทั้งออฟไลน์ออนไลน์และวิดีโอคลิป ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ก็ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนละกัน นะครับ แล้วเราก็มีกลุ่มก็คือ Amazing Rich New Moon Coin นะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ก็ ลองเข้าไปศึกษา ด้วยกันได้นะครับ ก็ สำหรับวันนี้นะครับผมก็หวังว่า 1 เรื่องเล่า 1 ความมั่งคั่งนะครับ ก็จะทำให้พอร์ตการลงทุนของคุณเติบโตมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดี